สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรา 2RS Property สังหาดีๆสำหรับคุณนะครับ ครับ วันนี้เรามาขออัปเดตนะครับ แปลงหนึ่งที่เราเคยลงรีวิวไปนะครับสำหรับแปลงที่อยู่ในจังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นแปลงที่ มี วิวเขาสวยๆนะครับ ขนาด4ไร่กว่านะครับ ซึ่งอยู่อำเภอวิหารแดงนะครับ มาขออัปเดตนะครับว่าแปลงนี้ตอนนี้ได้มีลูกค้าที่ได้ทำการวางเงินมัดจำนะครับ ได้ทำการโอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ ซึ่งแปลงนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงสวยแปลงหนึ่งนะครับ แปลงที่มีฮวงจุ้ยดีนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ภูเขานะครับ ด้านทิศเหนือนะครับ แล้วก็ติดถนนด้านทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำเขาแก้วนะครับ ส่วนถ้าไปอีกด้านหนึ่งก็เป็นบ่อน้ำเขียวนะครับ ซึ่งก็เป็นอ่างเก็บน้ำเหมือนกันนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ แต่ตรงนี้เป็นของเอกชนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมชาตินะครับสวยๆนะครับสำหรับแปลงนี้ตอนนี้ก็ขออัปเดตนะครับว่า ตอนนี้แปลงนี้เราได้ทำการ โอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้โทรสอบถามกันเข้ามานะครับ ยังไงเราก็จะ พยายามหาแปลงที่ดินดีๆสวยราคาถูกๆนำมาเสนอทุกท่านได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ และตอนนี้ก็เป็นช่วงที่โควิดระบาดนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับ ยังไงก็อย่าประมาทนะครับ ก็ขอให้ไม่ติดโควิดนะครับ แล้วก็ไม่เป็นโรคต่างๆนะครับ การไม่เป็นโรคเป็นลาภเป็นประเสริฐนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งไปผ่าตัดมานะครับ ก็หนักเอาการเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไปผ่าตัดไส้ติ่งมานะครับ ตอนแรกก็คิดว่าเป็น อาการของอาหารเป็นพิษนะครับ ก็ทนมาอยู่สักวันสองวันเลยนะครับ แต่ก็ไม่หายก็ไปหาหมอนะครับ ก็ได้ทำการเอ็กซเรย์นะครับ ได้รู้ว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบนะครับ แล้วก็เป็นไส้ติ่งแตกเลยนะครับ เพราะว่าเราทนมานานนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ถ้าเป็นอาการปวดท้องนะครับ ถ้าเป็นอาการปวดท้องทางด้านขวานะครับ แล้วก็ ตรง ใต้ท้องด้านขวานะครับ ถ้าเป็นไม่หายก็ขอให้ไปโรงพยาบาลนะครับ ไปเอ็กซเรย์ดูอาจจะเป็นไส้ติ่งก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าผ่าตัดทันก็โอเคนะครับ ถ้าผ่าตัดไม่ทันถ้าแตกนี่จะทำให้ อันตรายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอาจจะมีเชื้อโรคเข้าในกระแสเลือดได้นะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมดูช่องของเรานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคโควิดและโรคภัยต่างๆนะครับเราก็จะพยายามหาแปลงที่ดินดีๆสวยราคาถูกๆนำมารีวิวทุกท่านได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ